ครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวของกังฟูคิกของอีริค คันโตน่าที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าบางคนที่พูดมากๆด่าเสียให้ร้ายคนอื่นไปทั่วระวังโดนกระโดดถีบแบบไม่รู้ตัวนะครับคันโตน่านักเตะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปินลูกหนังไม่ได้เลือกที่จะเงียบเถียงกับคนที่พูดแต่เรื่องเสียๆกับเขาแบบไม่มีวันจบสิ้นเขาเลือกที่จะเตะปากคนสักคนที่พูดแต่เรื่องเสียๆกับเขาแบบไม่มีวันจบสิ้นนี้คือเรื่องราวกังฟูคิกของอีริค คันโตน่าที่บอกให้ทุกคนรู้ว่าบางคนที่พูดมากๆด่าเสียให้ไร้คนออื่น ไปทั่วระวังโดนกระโดดถีบไม่รู้ตัวนะครับอีริค คันโตน่าย้ายออกจากลีดส์ยูไนเต็ดในปี 1992 หลังถูกพูดถึงว่าเขานี่แหละคือตัวปัญหาของทีมแต่ที่แมนเชสเตอร์คันโตน่าไม่ใช่ตัวปัญหาเขาช่วยปีศาจแอร์ ดงได้ทั้งในและนอกสนามแต่แน่นอนว่าคันโตน่า ในฐานะดาวดังเบอร์หนึ่งของแมนยูไนเต็ดที่พาทีมปีศาจแดงสู่ความสำเร็จในยุค 90 ไม่ได้มีเพียงแค่ความสามารถในการเตะลูกแต่ยังมีความสามารถในการเตะปากคนที่พูดแต่เรื่องเสียๆกับเขาแบบไม่มีวันจบสิ้นและนี่คือเรื่องราวกังฟูคิกของอีริค คันโตน่าที่บอกให้ทุกคนรู้ว่าบางคนที่พูดมากๆด่าเสียให้ร้ายคนอื่นไปทั่วระวังโดนกระโดดถีบแบบไม่รู้ตัวนะครับ